เขาอยากจะมีโลกส่วนตัวของเราเลยไปรบกวนเขาเลยบ๊ายบายนะคะแค่นี้แหละ อ้าว หานอนได้เยอะๆนะโชคดีนะ รักษาสุขภาพ เธออย่าวิ่งสิเอาเราวิ่งไหวด้วยนะ อ่ะโอเค ฉันจะรักษาระยะห่างนะ อืม <laughs> รู้สึกเธอจะเนาะเธอจะตุ้ยนุยขึ้นนะ เธอลงบันไดได้ไหมอ่ะ อ่ะมาดูเขาลงบันไดนะ ดูลงบันไดหน่อยเลย เพราะฉันรู้ว่าเธอทำได้นั่นเก่งมากเลยว้าว เอาน่ารักอ่ะเธอเธอไปไหนต่อล่ะ วันนี้เธอมี plan จะทำอะไรเนาะ เก่งมากเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไม่ช่วยเธอหรอก เธออย่าวิ่งสิเอาเราวิ่งไหวด้วยนะ อ่ะโอเค ฉันจะรักษาระยะห่างนะ อืม <laughs> เนาะ เก่งมากเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไม่ช่วยเธอหรอก นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ ผักของเรา นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ เพราะฉันรู้ว่าเธอทำได้นั่นเก่งมากเลยว้าว เอาน่ารักอ่ะเธอเธอไปไหนต่อล่ะ วันนี้เธอมี plan จะทำอะไรภาพด้วยนะ ดูเดี๋ยวมาใหม่เด้อ เอ๊ะอ่ะจิ๊บนี่ลงเก่งด้วยอ่ะ ลงบันไดโอ๊ย <laughs> หัวทิ่มหัวทิ่มแต่เธอเก่งมากเลย <laughs> ถ้าเดินเขาตลกดีเนาะ เอาไปแล้วค่ะเขาไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ละ ผักของเรา รู้สึกเธอจะเนาะเธอจะตุ้ยนุยขึ้นนะ เธอลงบันไดได้ไหมอ่ะ อ่ะมาดูเขาลงบันไดนะ ดูลงบันไดหน่อยเลยภาพด้วยนะ ดูเดี๋ยวมาใหม่เด้อ นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ เธออย่าวิ่งสิเอาเราวิ่งไหวด้วยนะ อ่ะโอเค ฉันจะรักษาระยะห่างนะ อืม ผักของเรา นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ ภาพด้วยนะ ดูเดี๋ยวมาใหม่เด้อ ผักของเรา นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ เพราะฉันรู้ว่าเธอทำได้นั่นเก่งมากเลยว้าว เอาน่ารักอะเธอเธอไปไหนต่อล่ะ วันนี้เธอมีแพลนจะทำอะไร นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ ไปไหนต่อเธอ อืม อ้วนใช่ อ้วน เพราะฉันรู้ว่าเธอทำได้นั่นเก่งมากเลยว้าว เอาน่ารักอะเธอเธอไปไหนต่อล่ะ วันนี้เธอมีแพลนจะทำอะไรไปไหนต่อเธอ อืม อ้วนใช่ อ้วนไปไหนต่อเธอ อืม อ้วนใช่ อ้วนเธออย่าวิ่งสิเอาเราวิ่งไหวด้วยนะ อ่ะโอเค ฉันจะรักษาระยะห่างนะ อืม <laughs> ถ้าเดินเขาตลกดีเนาะ เอาไปแล้วค่ะเขาไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ละ ไม่ใช่ เอาที่เนี่ยหนอนเยอะนะ อืมหนอนหรือไม่ก็ไส้เดือนเยอะอาหารของเขานะคะ เขาก็เดินไปนู่นแปลงแล้วอ่ะจิ๊บนี่ลงเก่งด้วยอ่ะ ลงบันไดโอ๊ย <laughs> หัวทิ่มหัวทิ่มแต่เธอเก่งมากเลยภาพด้วยนะ ดูเดี๋ยวมาใหม่เด้อ นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ เธอหาอะไรกินใช่ไหม เธอเจอหนอนไหม เจออาหารของเธอไหม ฉันไม่เจอเธอนานแล้วนะ คิดถึงจังเลย เพราะฉันรู้ว่าเธอทำได้นั่น เก่งมากเลย ว้าว เอาน่ารักอะเธอ เธอไปไหนต่อล่ะ วันนี้เธอมีแพลนจะทำอะไร <laughs> ถ้าเดินเขาตลกดีเนาะ เอาไปแล้วค่ะ เขาไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ละ เธอหาอะไรกินใช่ไหม เธอเจอหนอนไหม เจออาหารของเธอไหม ฉันไม่เจอเธอนานแล้วนะ คิดถึงจังเลย เธออย่าวิ่งสิเอาเราวิ่งไหวด้วยนะ อ่ะ โอเค ฉันจะรักษาระยะห่างนะ อืม <laughs> นี่ เป็นยังไงคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ เธอคือความน่ารักนะ เนาะ เก่งมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไม่ช่วยเธอหรอกภาพด้วยนะ ดู เดี๋ยวมาใหม่เด้อ เธอหาอะไรกินใช่ไหม เธอเจอหนอนไหม เจออาหารของเธอไหม ฉันไม่เจอเธอนานแล้วนะ คิดถึงจังเลย รู้สึกเธอจะเนาะ เธอจะตุ้ยนุยขึ้นนะ เธอลงบันไดได้ไหมอะ อ่ะ มาดูเขาลงบันไดหน่อย ดูลงบันไดหน่อยเลย <laughs> ถ้าเดินเขาตลกดีเนาะ เอาไปแล้วค่ะ เขาไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ละ รู้สึกเธอจะเนาะ เธอจะตุ้ยนุยขึ้นนะ เธอลงบันไดได้ไหมอะ อ่ะ มาดูเขาลงบันไดหน่อย ดูลงบันไดหน่อยเลย เธอหาอะไรกินใช่ไหม เธอเจอหนอนไหม เจออาหารของเธอไหม ฉันไม่เจอเธอนานแล้วนะ คิดถึงจังเลย ภาพด้วยนะ ดู เดี๋ยวมาใหม่เด้อ เนาะ เก่งมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไม่ช่วยเธอหรอก เขาอยากจะมีโลกส่วนตัวของเราเลย ไปรบกวนเขาเลย บ๊ายบายนะคะ แค่นี้แหละ อ้าว หานอนได้เยอะๆนะ โชคดีนะ รักษาสุขภาพผักของเรา รู้สึกเธอจะเนาะเธอจะตุ้ยนุ้ยขึ้นนะ เธอลงบันไดได้ไหมอ่ะ อ่ะมาดูเขาลงบันไดนะ ดูลงบันไดหน่อยเลย เธออย่าวิ่งสิเอาเราวิ่งไหวด้วยนะ อ่ะโอเค ฉันจะรักษาระยะห่างนะ อืม <laughs> เพราะฉันรู้ว่าเธอทำได้นั่นเก่งมากเลย ว้าว เอาน่ารักอ่ะเธอ เธอไปไหนต่อล่ะ วันนี้เธอมี plan จะทำอะไร เธอหาอะไรกินใช่ไหม